วัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวกับวรดานะคะ
คู่ทั้งผัวทั้งเมียเอ้ย คู่เด็กเรียก
ค่ะ เกี่ยวข้าวค่ะ ใครเป็นคู่เด็ด
ไอ้บิลลี่เนาะ
บิลลี่มันเป็นคู่มาแต่ไส
เออเนาะ เมีย เมีย
เกี่ยวข้าว
นี่แหละ เอ้ย ก็เอาใจว่าเมียไอ้กรก็เป็นคู่คือกัน
บ่แล้ว อันนั้นสอบครู
เออ
ก็ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวมันติดตัดคลิปก็ได้ เกี่ยวข้าวกันนะคะ คู่มาแต่ไส
โอ้ย เป็นตาเสียดายนะเจ้า เอ้ย โตก็ดี
ไม่เป็นไร
เสียมันออกมากินหนูกิน
ก็ให้นกให้หนูนั่นแหละกิน
บ่
นกกินหมดแล้ว เกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าวนะคะ อ่ะ เอาวางรวมกัน เกี่ยวข้าวที่สวนวรดากันนะคะ เขาก็งึดงึดข่อยเด้ โอ้ย แม่วรดาโพดว่าเราดูดอกมันเนาะ ว่าซั่น สวนกะเฮ็ดของกะขายเขา ดูเกี่ยวรุ่นพิเศษนะคะ ใช้งานได้หลายอย่าง เออ ตอนนี้ ข้าวนกมันกินไปเยอะแล้วก็ช่างมัน เกี่ยวข้าวกันค่ะ เกี่ยวข้าว เอ อึบ เกี่ยวข้าวกันเยอะๆ ไม่ใช่ข้าวเยอะนะคะ เกี่ยวเยอะๆ เอ้ย ข้าวมันก็ลีบไปด้วย เพราะเราไม่ได้มาเกี่ยวจนเนิ่นๆ ตัดกอมันทิ้งไป ตัดให้มันสะอาด หน้าแล้งมันก็จะลงเอง อันนี้มันหน้าฝนเนาะ มันก็รก เกี่ยวข้าวค่ะ นี่ เกี่ยวข้าวกันนะคะ เอาไปรวมใส่กันค่ะ
มันจะได้เยอะนะ
เกี่ยวอันนี้ หญ้าแบบสบายเลย เกี่ยวข้าวก็ได้ถากหญ้าก็ได้ ต้นข้าวเราก็เกี่ยวเอาตัวยาย ก็ได้ ให้นก ปากกากระต่ายเบิด ได้อยู่
ชนะปีนี้ได้ ค่ะ หน้าเก็บเก่าละ เก็บไปเก็บมามันสิฮอดมือมันค่ะ อาทิตย์นึงจังไปเอาเงินรัฐบาล
เอามาเด้อพี่น้องพี่น้องคุณยายวันนี้นะ คุณยายแต๋วนะคะย่าแต๋วมาเกี่ยวข้าวหันหน้ามามองหน่อยค่ะ <laughs> มาเกี่ยวข้าวนะคะ ที่สวนวรดามีข้าวด้วย เกี่ยวก็ยาว ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง กำเบลเลอร์เลยค่ะ ทำเกี่ยววงนะคะ มาเกี่ยวข้าว นู่นคุณยายแต๋วกำลังเกี่ยวอยู่
เกษตรกรตัวจริงค่ะ
<laughs> อันมันเต็มๆมันก็มีอยู่มันล่ม มันล่มมันเลาะลง ยายเห็นยายให้เลย มันคือว่ามาเอาติ
เรียกว่าข้าวลงแล้วเข้าใจไหมคะ
เออ
ข้าวลงแล้ว
ไม่เป็นไร
เม็ดมันจะแรก
มันแซ่บเนาะ
อย่างเช่นบ้านหลังนั้นน่ะนาเขาอะได้เยอะนั่นน่ะ
เออเขาคือยังบ่เกี่ยวหรอ
ไอ้นั่นก็ไม่รู้รออะไรเดี๋ยวลงแล้วก็เกี่ยวยาก
เย้
ตอนเด็กๆไม่เคย
รดน้ำค่ะ
กว้างเติบ
ได้น้ำในกระตานข่อยเอาขึ้นมาเย็นๆขึ้นนะ น้ำ โอ้ มาแข่งนี่อยู่ได้มาเก็บ
นี่ค่ะนาง
เอาดิ
เอาสิถ่ายรูปเอาธรรมชาติ
ถ่ายละแม่ ถ่ายบ่ได้ก็เอามาสิถ่ายให้ จังสิงาม
เอ้า ไปเอาเกี่ยวตัวนั้นไว้ใส่ ตัวนี้เลยเนาะ ตัวนี้ของตัวของเอ้ยเกี่ยว
เออ ของยายน่ะล่ะใส่อันนั้น ของหนูใส่อันนี้
ใช้มาแค่นี้มองได้ล่ะ
นี่เด้ พอได้อยู่ ได้กำใหญ่อยู่ เก็บเลย หนูเก็บอยู่เรื่อยหนูมา
อ๋อ กับต้นเลย
ฮะ มื้อนี้ละตัด บ่มี ต้นขามนี่สิใหญ่อยู่ เนี่ยสิเตี้ย ซ้ำนี่ก็หุ้มแล้วนี่ เวลาฝนตกมาหุ้ม เออ ฝนไม่ตกแล้ว อุ๊ย ตาย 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 ดินตรงนี้แข็งมากๆ
เอาทำไมล่ะเนาะ
เอาก็ขุดลงเบิ่งเถอะ เจ้าสิขุดลง เพราะว่าเขาเก่งที่สุดมาหาสุดอะที่ตรงนี้ คนบ่ลงเลยล่ะ แป้งแป้งแป้งอยู่นี่ แล้ว ฝนไม่ตกแป๊บเดียวแห้งแล้ว
สวย
น้ำก็แพงเด้นี่ เพราะว่าน้ำบ่มีบ้านเลขที่ ใส่บ่ใส่ก็เสีย เสียแพงพร้อม นี่ผลงานค่ะ ผลงาน ผลงานเก็บมาเรียบร้อยค่ะ <laughs> ผลงานค่ะ
โอ้ย ฉันจะทำไงนี่
ผลงานค่ะ ผลงาน